มีคำถามหนึ่งนะคะ ถามว่า ทำไมเขาต้องรู้สัจธรรมนะคะ แล้วทำไมคนที่รู้สัจธรรมหรือว่าคนที่ตื่นรู้เนี่ยถึงมีความสุขได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนะคะ อ้อยแบ่งปันการรับรู้แบบนี้นะคะว่า เพราะว่าคนที่รู้สัจธรรมเนี่ยนะคะเขาจะมีมุมมองต่อโลกที่มันต่างออกไป คือเขาจะไม่มองแล้วก็ไม่ตีความเหตุการณ์ต่างๆในแบบที่โลกนำเสนอให้นะคะ แท้จริงแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่เรียกว่าความจริงของชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการตีความ หรือว่าจากการที่เราเนี่ยให้ความหมายต่อสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ คือถ้าคุณนะคะมีมุมมองใหม่ๆ แล้วก็เลือกให้ความหมายด้านดี ความรู้สึกของคุณมันก็จะดี พลังงานของคุณก็จะดี ชีวิตของคุณเนี่ยจึงดีและมีแต่ความเป็นไปได้ คุณจึงมองเห็นแต่โอกาส โลกของคุณเนี่ย จึงสวยงามนะคะ และรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกำลังส่งผลต่อการพัฒนาชีวิตของคุณเนี่ยอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีเนี่ยมันจะมีโอกาสอยู่ในนั้นนะคะ ชีวิตของเราทุกคนคือมุมมอง ชีวิตของคุณก็คือมุมมอง มุมมองของคุณคือพลังงานในตัวคุณ คุณส่งพลังงานแบบไหนออกไป คุณดึงดูดสิ่งนั้น ดังนั้นนะคะ การเปลี่ยนชีวิตเนี่ยจึงไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนสิ่งภายนอกที่มันมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นล้านอย่างที่เรา ต้องเปลี่ยนมันนะคะ แต่ว่ามันจะดีกว่าไหม ถ้าเราเนี่ยจะกลับมาเปลี่ยนที่โลกภายในของเรา แล้วให้โลกภายในของเราอะค่ะ เปลี่ยนสิ่งภายนอกต่อไป นี่คือสิ่งที่เรียกว่าคานงัดนะคะ คือการทำน้อยแต่ได้ผลมาก และมันเป็นทางลัดของทุกชีวิตที่เราทุกคนมีเวลาอยู่บนโลกนี้อย่างจำกัดค่ะ